สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับรถสวยมือเดียวครับกับ Honda Civic ตาเหยี่ยวนะครับปี สองพันสี่ เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกียร์ออโต้นะครับคันนี้รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับแถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงสภาพแจ่มๆเลยครับโทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ขอรูปและคลิปได้เลยนะครับไลน์ไปได้เลยครับรถสวยครบจบแน่นอนคันนี้ติดแก๊ส LPG นะครับใครสนใจนะครับระบบหัวฉีดใช้ได้เลยครับทนทานดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบายประหยัดสุดๆนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครถูกใจเข้าใจโทรเจรจาโทรสอบถามไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับเลยนะครับรับประกันว่าสวยครบจบนะครับคันนี้สีสวยเต็มนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์เก็บงานมาทุกระบบนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับแถวมินบุรีนะครับภายในระบบไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับนี่ครับกว้างนั่งสบายเบาะหนังสวยๆสภาพกริบๆเลยครับ เบาะหนัง เช็คมาให้ทำมาให้นะครับสวยๆเลยครับงามมากๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้สวยๆภายในระบบไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับรถสวยครบจบแน่นอนกว้างนั่งสบายประหยัดด้วยครับติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดถังแคปซูลมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับรับรองว่า น่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับใครที่เน้นอยากมีรถใช้งานราคาหลักหมื่นแล้วก็เน้นประหยัดด้วยครับแล้วก็ดูแลง่ายครับเพราะว่าเป็น Civic นะครับก็ตลาดใหญ่ครับอะไหล่มีเยอะเทียบเทียมได้ครับขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและพร้อมหรือไม่ใครอยู่สาย LPG นะครับโทรเจรจาสอบถามจะเทิร์น ก็ได้นะครับเน้นโทรไปก่อนนะครับใครสนใจนะครับบ้านไกลบ้านไกลมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับสวยคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับราคานี้สภาพนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครกำลังหาราคาหลักหมื่นและหา LPG ก็ยิ่งคุ้มครับกว้างครับรุ่นนี้สวยครับและคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเขาดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับไมล์ประมาณ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับสวยจบแน่นอนถ้าท่านหารถใช้งานก็ฝากไว้ด้วยนะครับเน้นเลยครับโทรไปครับขอรูปขอคลิปได้ครับรับรองว่าสวยจริงจบจริงรับรองไม่ผิดหวังนะครับกับราคาและสภาพสีก็สวยในก็งามเอาละครับถ้าชอบเน้นโทรเน้นเจรจาสอบถามกันเข้าไปครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยไม่ต้องกังวลว่าจะไปหาเก็บงานที่ไหนเก็บสีที่ไหนไม่ต้องครับจบแล้วครับคันนี้ถือว่าจบจริงสวยจริงสภาพดีจริงเอาไปใช้งานนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic ตาเหยี่ยวแท้นะครับปี สองพันสี่ หนึ่งจุดเจ็ด Auto LPG รถครบจบใช้ได้เลยครับ LPG มีปั๊มเยอะแยะครับไม่มีวันหมดครับ LPG เป็นแก๊สครัวเรือนครับที่ไหนก็ต้องมีครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับใช้ได้ยาวสบายใจทนดูแลง่ายอะไหล่ครบเน้นเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวกับราคาหลักหมื่นสวยครบจบแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับสวยจริงคันนี้